ในสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายอยู่ตลอดเวลา ร่างกายมีความจำเป็นที่จะต้องพยายามรักษาสภาวะต่างๆของร่างกายให้สมดุลไว้ ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่าโฮมิโอสเตซิส ร่างกายมีระบบควบคุมการทำงานดังกล่าวสองระบบคือ ระบบประสาท กับระบบต่อมไร้ท่อ ระบบทั้งสองมีความแตกต่างกันในเรื่องความเร็วในการตอบสนอง และการคงอยู่ของการตอบสนอง กล่าวคือ ระบบประสาทจะมีการตอบสนองที่รวดเร็ว แต่การคงอยู่ของการตอบสนองไม่คงทนอยู่นาน แต่ระบบต่อมไร้ท่อมีการตอบสนองแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่คงทนอยู่นานกว่าระบบประสาท ต่อมคือกลุ่มของเซลล์ที่ร่วมกันผลิตสารใดสารหนึ่งออกมา ในร่างกายมีต่อมอยู่สองชนิดคือ ต่อมมีท่อ หรือ exocrine glands เป็นต่อมที่ผลิตสารใดสารหนึ่งออกมา แล้วมีท่อในการนำสารนั้นออกไป เช่น ต่อมเหงื่อ ต่อมน้ำตา หรือต่อมไขมัน เป็นต้น ต่อมไร้ท่อ หรือ endocrine หรือ ductless gland เป็นต่อมที่ผลิตสารใดสารหนึ่งออกมา เรียกว่าฮอร์โมน แล้วส่งออกไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยอาศัยระบบไหลเวียน ซึ่งไม่มีท่อในการส่งฮอร์โมนที่ผลิตออกมา ต่อมบางชนิดอาจเป็นได้ทั้งต่อมมีท่อ และต่อมไร้ท่อ เช่น ตับอ่อน หรือแพนครียส และต่อมเพศ หรือโกนาด เป็นต้น ต่อมไร้ท่อที่สำคัญในร่างกาย ประกอบด้วย ต่อมใต้สมอง หรือ pituitary gland ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมหมวกไต หรือ adrenal gland ต่อมไพเนียล ต่อมไทมัส ตับอ่อน หรือแพนครียส ต่อมเพศ หรือโกนาด